สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This is a Toy ภูมิใจนำเสนอการรีวิว Beyblade Burst Super King Helios Volcano ครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเด้อ Helios Volcano นะครับ ก็เป็น Beyblade Burst จากภาค Super King นั่นเองนะ แล้วก็เป็นตัว หนึ่งใน สอง จากกล่อง Limit Break DX Set นะครับ บี หนึ่งเจ็ดสี่ นั่นเอง โดยที่ combo ของเจ้า Helios Volcano นะครับ ก็จะมีดังนี้เลย ชิป Super King Helios สอง นะครับผม มีความแตกต่างจากเดิมอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เดี๋ยวผม นี่ เอาให้ดู ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม จะไม่ค่อยมีสีน้ำเงินนะ จะเป็นสีเงินซะมากกว่าเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้ามาแทน ส่วนสีเงินเนี่ยจะกลายเป็นโลหะแทนนะครับ นี่ ตรงนี้นะ แล้วก็ตัว metal ข้างใน metal core ข้างใน นี่แกะให้ดูสักครู่ แกะก่อน ไม่ออก นี่ ก็จะเป็น metal core ข้างในนะครับ ส่วนตัวเก่าเนี่ย ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดา นี่ เออ มีการอัปเกรดนะครับผมสำหรับตัวนี้ เก็บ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  เก็บไม่ได้อ่ะ อ่ะ นี่นะครับสำหรับชิป Helios สอง Blade Volcano นะครับผม อันนี้เป็น Beyblade ไม่ใช่ Beyblade ดิ เป็น Blade ของหมุนซ้ายโดยเฉพาะนะ สังเกตได้จากนี่เห็นเปล่า ตัวจุดโจมตีของเขาเนี่ย มันจะหมุนมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ Blade นี้มีลูกเล่นด้วยนะ นี่ลูกเล่นของเขานะครับ นี่ สามารถเด้งกลับได้ แต่ว่าก็สามารถที่จะล็อกได้เหมือนกัน โดยการที่เราหมุนจนสุด นี่จะได้ยินเสียงแก๊กนะครับ มันก็จะล็อกแล้ว นี่ล็อกไม่ไปนะครับ วิธีการเอาออกจากล็อกก็คือกดตรงนี้ มันจะมีปุ่มให้กด นี่ออกแล้ว ล็อกหายแล้วนะครับ this O นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่า O หรือเปล่านะ เพราะมันเขียนว่าแค่ว่า O กับ U นะครับ เออ อาจจะอ่านว่าเลข O U ก็ได้ <laughs> แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน แต่ผมใช้ translate ไปเอามันบอกว่า O O ก็ O ตามมันแล้วกันนะครับ เบสอันนี้ไม่ใช่เบสดิ เหล็กอันนี้ไม่สามารถเราไปใส่กับตัวอื่นได้นะ จะใส่ได้กับแค่ตัวไฮเปอริออนร่างสองกับตัวอ่าลูซิเฟอร์ร่างสามนั่นเองนะครับ จะใส่ได้แค่นั้นเนาะ เพราะว่าเหล็กมัน ผมก็ไม่เคยเอาลองเอาเหล็กเนี้ยไปใส่กับภาค ดี บี เหมือนกันนะ เพราะว่าตรงช่วงตรงเนี้ยมันสูง เออ เดี๋ยวเราเอาไปลองกันดีกว่านะว่าใส่ได้หรือเปล่านะ แป๊บนึงลองไปหยิบ ดี บี ก่อน เดี๋ยวเรามาลองกับตัว เบเรียลแล้วกันนะครับ <laughs> ลืมชื่อ อ่ะลองลองดูนะว่าจะใส่กันได้หรือเปล่านะ สังเกตจากเหล็ก ดี บี ก่อนนะว่า มันจะมีไอ้ตรงเนี้ยสูงกว่าเหล็กปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าใส่ได้ไหม ใส่เข้าไปแบบนี้ อ่ะสิ่งแรกที่เจอก็คือใส่ไม่ได้แล้วนะ ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเป็น High Mode ดูไหม High Mode มันจะไม่ติดเหล็กนะ ไม่ติด arm ลองดูเป็น High Mode ดูนะครับว่าใส่ได้หรือเปล่า ชึบชึบใส่เข้าไป อ่ะ ปรากฏว่าใส่กันบ่ได้เด้อ นี่นะครับ ใส่กันไม่ได้นะ พิสูจน์แล้ว เหล็กนี้ก็ไม่สามารถที่จะใส่กับภาค ดี บี ได้เช่นกันนะครับ เหล็ก O อันนี้เนาะ ก็ลองคอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะครับว่าเหมาะกับเอาไปทำเป็นตัวอะไรหรือว่าเป็นตัวมันดีที่สุดแล้วนะ ส่วน driver ที่เขาให้มานะครับ นั่นก็คือโซนแดดนั่นเองนะครับ โซนแดดแข็งเป๊กเลยนะครับ แล้วก็ให้ชิป Z สีฟ้ามาเนาะนี่หมุนติ้วได้เลยนะครับ ตัวชิป Z เนี่ยสามารถถอดได้นะ แต่จะถอดยากหน่อย นี่นะครับต้องใช้เล็บจิกนะนี่เราสามารถที่จะไปเอาชิป X มาใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะใช้เนอะแต่ว่าผมคิดว่าใส่อันเนี้ยดีที่สุดแล้ว ตอนที่เราเล่นจริงเนี่ยมันก็ช่วยทำให้หมุนนานขึ้นนะครับอ่ะโอเคครับ เรามาดูในส่วนของน้ำหนักของ part แต่ละชิ้นกันนะ ว่าจะหนักประมาณเท่าไหร่เนาะชิปแรกก็คือชิป Super King Helios สองนั่นเองจะหนักเท่าไหร่นะครับ เป็น metal ด้วยอืม ห้าจุดหก กรัมนะครับอ่ะต่อมาก็เป็นตัว Blade Volcano นะครับ นี่วางลงไป ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ กรัม แล้วก็ถ้าเรารวมไปเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ลืมบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบ Super King ตัวอื่นๆ ตรงที่ตัวอื่นเนี่ยเราจะกดลงไปแล้วก็บิดถูกปะแต่อันเนี้ยเราทำได้แค่กดลงไปเฉยๆ แบบนี้ นี่นะครับ กดลงไปเฉยๆ เวลาที่เราจะเอาชิปออกเนี่ย เราต้องดันข้างหลังตรงนี้ออก นี่ออกแล้วออกง่ายมากนะครับ นี่หมดแล้วใส่เข้าไป อืมไม่ลงลงลงยังอ่ะ ลองดูซิหนักเท่าไหร่นะครับสำหรับ part สองชิ้นรวมกัน ยี่สิบหกจุดแปด กรัมนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปเป็นเหล็กโอ หนักพอสมควรนะครับ ในในน้ำหนักมือเนี่ย ผมว่ามันหนัก หนักพอสมควรแล้วนะ ดูว่ามันจะหนักเท่าไหร่ โอ้ เกือบสามสิบกรัมเลยนะ ยี่สิบเก้าจุดหก กรัมนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเป็น driver driver เนี่ยขอแยกแล้วกันนะว่าเท่าไหร่ เผื่อว่าบางคนอาจจะไม่อยากใส่ตัวชิป Z ก็ได้ แกะก่อนน้ำนึงแกะไม่ออก แล้วเมื่อกี้ฉันแกะยังไงอะ ออกแล้วนะครับ ตัวชิป Z ก่อนแล้วกันนะ ชิป Z จะหนักอยู่ที่ สองจุดแปด กรัมนะครับ แล้วก็ตัว โซนแดชจะหนักอยู่ที่ หกจุดสอง กรัม รวมกันก็น่าจะเป็น แปด กรัมนิดๆปะ อืม ชุบ อ่า แปดจุดเก้า แปดจุดแปด กรัมนะครับ มาวิธีการใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะให้ตัว เบลดมันล็อกนะ ผมแนะนำว่าให้คุณใส่รวมร่างก่อนแล้วค่อยไปล็อกนะครับ เพราะว่าเวลาที่ไอ้เจ้าเหล็กตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับส่วนส่วนตรงนี้นะ มันมาโดนกับปุ่ม ตรงนี้มันก็จะทำให้ล็อกหลุด ฉะนั้นเราควรรวมร่างก่อนแล้วเราค่อย ล็อกมัน แล้วก็ตอนรวมร่างเนี่ยรบกวนกดตรงนี้ไว้ด้วยนะ ไม่งั้นตัวชิปมันจะกระเด็นออกมานะครับ เออ นี่ได้แล้วนะ Helios Volcano O Zone Dash Chip Z นะครับ กี่กิโลวะ ไม่ถึงสิ กี่กรัม หกสิบห้าจุดสาม กรัมนะครับป่ะ เดี๋ยวเราไปลอง run test เจ้านี่กัน มา เจ้า Helios Volcano เนี่ยนะครับ เป็น Beyblade หมุนซ้ายนะ type balance นะครับผม แล้วก็มีพี่ที่ผมซื้อ Beyblade บ่อยๆกับเขาเนี่ย เขาบอกว่า เจ้า Helios Volcano นะครับ เป็น Beyblade Super King ที่เก่งที่สุดนะ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพี่เขาบอกแบบนี้เนาะ อืม มา เดี๋ยวเรามาลอง run test เลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลงไป เวียงเวียงหน่อยนะ เป็น เป็น balance ที่เวียงเวียงหน่อยนะครับ อ่า สักพักหนึ่งเขาก็จะมาอยู่กลางสนามแล้ว นิ่งมากนะ บอกให้ทุกคน ใน ในกล้องอาจจะเห็นเขาขยับนะ แต่ ในของจริงเนี่ย นิ่งมาก โห หมุนนานมากเลยนะครับ เป็นนาทีเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็น balance ที่ balance จริงๆสำหรับตัวนี้นะ จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิวเจ้า Helios Volcano นะครับ เป็น Beyblade Super King ตัวสุดท้ายของช่อง This_is_a_toy แล้วมั้งอืม เพราะว่า Product Official เนี่ยผมได้ทำการรีวิวไปจนครบหมดแล้วนะครับ ใครที่เป็นแฟน Super King เนี่ยสามารถหาดูได้ในช่อง This_is_a_toy นะครับ มีน่าจะครบทุกตัวแล้วล่ะ ถ้าเกิดขาดตกตัวไหนบอกผมไม่ได้เนาะ ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ